ชนาธิป comeback ตัวจริงฟรอนตาเล่เอาชนะโทชิงิผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเอ็มเพอเรอร์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้ติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับรอบ 64 ทีมสุดท้ายกันหน่อยนะครับในเกมที่คาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับโทชิกิทีมจากลีกภูมิภาคนะครับก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยหลายคนจับตาเรื่องของอนาคตของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยหายเจ็บกลับมาแต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามจากโทรุโอนิกิบางชื่อมีชื่อบนม้านั่งสำรองแต่ก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับแล้วก็มีข่าวว่าทีมจากไทยลีกเนี่ยให้ความสนใจท่าเรือ BG บุรีรัมย์นะครับซึ่งก็เป็นข่าวลือต่างๆนานานะแต่ในเกมนี้นะครับคาวาซากิฟรอนตาเล่เจอกับทางฝั่งโทชิกิในเอ็มเพอเรอร์ครับรอบ 64 ทีมสุดท้ายเนี่ยพี่เจชนาธิปกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะเล่นตัวจริงนะล่าสุดคือฟุตบอลลูวานคัพที่ฟรอนตาเล่เจอกับชิมิสึหลังจากนั้นก็เจ็บนะครับแล้วก็กลับมาเป็นตัวจริงก็ได้ลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์คือตอนนี้ฟรอนตาเล่กลับมาใช้ระบบ 4-3-3 แล้วนะครับวันนี้ประตูเป็นจองซองระยองแนวรับเนี่ย4คนก็มีเคนโตะทาจิบานาดะกัปตันทีมนะมาเล่นเป็นแบ็คแล้วก็มีซาซากิเซนเตอร์ก็โอมินามิจับคู่กับทากาอินะครับกองกลางเนี่ยมีโคซุกะเซโกะแล้วก็พี่เจชนาธิปขณะที่แนวรุก3คนข้างหน้าเนี่ยไดยะโทโนะเซงาวะแล้วก็เลนโดดามิเยานะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นฟรอนตาเล่แหละที่มาตรฐานดีกว่าแต่ก็เกือบไปนะครับเอาตัวรอดได้เอาชนะโทชิกิแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เกมนี้มาพูดถึงฟอร์มการเล่นของทีมฟรอนตาเล่แล้วก็ฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยคือต้องยอมรับครึ่งแรกเนี่ยผมดูไม่ค่อยถนัดเพราะว่ามันดูลิงก์อ่ะมันกระตุกหายไปมั่งดูแป๊บเดียวก็ค้างค่อนข้างหงุดหงิดเหมือนกันนะครับแต่เท่าที่เห็นฟอร์มในครึ่งแรกเนี่ยเอาฟอร์มของทีมฟรอนตาเล่ก่อนเนี่ยพอได้ประตูออกนำจากไดยะโทโนะปุ๊บเนี่ยเขาจะเล่นสไตล์แบบเดิมคือเคาะไปเคาะมาไม่ค่อยรีบไม่ค่อยทำมันทำให้ครึ่งแรกเป็นครึ่งที่ฟรอนตาเล่มันแลดูอึดอัดมากนะอึดอัดบอลช้าบอลแบบบอลไม่ได้หวังลูกสองเลยครึ่งแรกเท่าที่ผมดูนะคือทรงการเล่นของฟรอนตาเล่ยังคงอึดอัดเหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายๆส่วนฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปในครึ่งแรกเนี่ยต้องยอมรับจากการที่เขาห่างจากสนามไปพอสมควรกลับมาในเกมนี้เห็นได้ชัดคือเรื่องของความมั่นใจเพราะมีจังหวะจ่ายบอลที่คนละช่องกับเพื่อนร่วมทีมแล้วความมั่นใจในการเล่นและดูพี่เจชนาธิปเนี่ยเหมือนจะอึดอัดพอสมควรนะกับการเล่นกับฟรอนตาเล่ในช่วงนี้ทั้งระบบวิธีการเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าคนละสไตล์เขาเลยพอ 4-3-3 เนี่ยพี่เจก็ต้องลงมาต่ำลงมาเชื่อมเกมไม่ได้เล่นเกมรุกแบบเต็มที่ใช่ไหมก็เล่นในแบบฉบับแท็กติกของโอนิกิแต่เห็นได้ชัดว่าแลอึดอัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบเหมือนกันในครึ่งแรกนะถ้าที่ผมดูนะความมั่นใจอ่ะผมว่าการที่เขาห่างจากสนามไปพอสมควรเนี่ยมันก็ส่งผลในวิธีการเล่นต่างๆนะ แต่ครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่าฟรอนตาเล่ดูดีขึ้นกว่าครึ่งแรกนะแล้วก็ตัวพี่เจเองเนี่ยก็ดูดีขึ้นน่าจะไปได้รับการกระตุ้นมานะครึ่งหลังกลับมาเนี่ยจริงๆฟรอนตาเล่มีช่วงหนึ่งที่บุกใส่โทชิกิได้เป็นอย่างดีนะของบอลบุกใส่ได้เกือบได้ลูก2อยู่ 2-3 ครั้งนะครับดามิยาวหลุดไปยิงออกจังหวะต่อบอลเข้าทำสวยแต่ก็ยิงไม่ได้ ส่วนพี่เจชนาธิปในครึ่งหลังเนี่ย เท่าที่ผมดูอ่ะเหมือนเขาแบบ มันดีขึ้นกว่าครึ่งแรกเยอะเลยครึ่งหลังได้เห็นจังหวะกระชาก ได้เห็นจังหวะโชว์แล้วก็มีลูกที่จ่าย killer pass ให้เลนโดดามิยาวจ่ายสวยมากนะจ่ายเป็น signature ของพี่เจชนาธิปเลยครึ่งแรกไม่ค่อยเห็นครึ่งแรกเนี่ยคนละช่องใช่ไหมแต่ครึ่งหลังเนี่ยจ่ายสวยให้ดามิยาวลูกนั้นนึกว่าจะเข้าแล้วดามิยาวหลุดเดี่ยวไปชิปหายครับคือยิบไม่เข้า ออกเส้นออกข้างไปน่าเสียดายจริงๆลูกนั้นนะสวยมากโอนิกินี่ลงไปกองนอนกับพื้นเลยน่าได้จริงๆนะครับหลังจากนั้นก็มีจังหวะที่โชว์ทักษะความสามารถ แต่อย่างที่บอกว่าพอฟรอนตาเล่เล่นไปเล่นมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่พี่เจชนาธิป หลังจากช่วงต้นครึ่งหลังจะดีใช่ไหมดีขึ้นแต่หลังจากนั้นมันก็เริ่มเงียบเงียบกันไปทั้งทีมนะครับจนสุดท้ายอย่างที่บอกว่าก็โดนประตูตีเสมอไปก่อนแต่ยังโชคดีนะที่ฟรอนตาเล่ยังไม่ได้ประตูหลังจากนั้นนะครับไดยะโทโนะก็เอาตัวรอดได้ซึ่งเกมวันนี้พี่เจชนาธิปครึ่งแรกอย่างที่บอกว่าความมั่นใจ ต้องเรียกกลับมาเลยแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้นช็อตลากหลบพยายามโชว์พยายามลาก ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างที่บอกแล้วก็ลูก killer pass ลูกจ่ายแต่เล่นไปเล่นมากำลังจะมาแล้ว67 นาทีโอนิกิเปลี่ยน ก็เปลี่ยนพี่เจชนาธิปกับดามิยาวออกพร้อมกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นก็พูดตามตรงแล้วก็ดูในเกมนี้ก็ยังคงเป็นงานที่ยากของพี่เจชนาธิปกับการที่จะเล่นกับสไตล์ของคาวาซากิฟรอนตาเล่จริงๆนะครับดูแล้ว เขาค่อนข้างอึดอัดและฝืนธรรมชาติเขาเหมือนกันนะพอมาอยู่ในระบบวิธีการแบบนี้ถ้าใครสังเกตถ้าใครได้ดูนะแต่เห็นได้ชัดว่าเขาก็ยังคงมุ่งมั่นอ่ะเข้าบอล aggressive วิ่ง แต่วันนี้เสียดายเนี่ยคือต้องบอกว่าเพื่อนก็ให้บอลยากเหมือนกันนะมีหลายจังหวะที่เขาก็แลดูหงุดหงิดเหมือนกันพอเพื่อนแบบ ง่ายๆไม่ให้แล้วก็แบบจ่ายยากด้วย ก็ดูกันต่อไปก็รอติดตามสถานการณ์หลังจากนี้แล้วกันนะการที่ได้เห็นเขากลับมาลงเล่นก็ยังโอเคนะว่าเขายัง ความสามารถทักษะยังคงเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นเพราะเรื่องความมั่นใจที่อาจจะต้องเรียกกลับมาหน่อยก็เข้าใจได้ว่าห่างจากสนามไปนานนะครับ คุณผู้ชมดูเกมนี้คิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ดูไปก็ลุ้นไปส่งกำลังใจให้พี่เจชนาธิปอยู่ตลอดอยู่แล้วสำหรับผมนะครับอย่างที่บอกว่าเกมนี้ได้รับโอกาสกลับมาเป็นตัวจริง แล้วก็ พยายามแต่ก็เสียดายวันนี้ไม่มีแอสซิสต์กับยิงประตูแต่ก็ ยิงยากนะเพราะว่าจังหวะไปสุดเส้นเพื่อนก็ไม่ได้ตบเข้ามาให้ แล้วมีลูกหนึ่งที่ผมชอบนะลูกที่เขาเล่นกับไดยะโทโนะแล้วเขาจ่ายต่อให้เซโกะและเซโกะให้โทโนะแล้วปาดเข้ามาลูกนั้นยิงไม่เข้าถ้าเข้าโคตรสวยเลยแต่ไม่เข้านะครับ ก็ประมาณนี้ก็ต้องปรับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่า พี่เจชนาธิปพอได้ลงเกมนี้เนี่ยโอนิกิเขาจะคิดเห็นยังไงบ้างโอกาสหลังจากนี้จะมาไหมอนาคตในทีมฟรอนตาเล่จะเป็นยังไงผมว่ามันเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่แน่นอนรอติดตามได้เลยนะครับแต่การที่ได้เห็นเขากลับมาลงเล่นด้วยสภาพร่างกายที่ เขาก็ไม่เจ็บแล้ว ถ้าเกิดในสุดสัปดาห์นี้ในเจลีกได้เล่นอีกต่อเนื่องกับทีมชาติเนี่ยผมว่าก็จะได้ความมั่นใจกลับมาได้สำหรับพี่เจชนาธิปก็รอลุ้นรอดูแล้วกันให้กำลังใจกันก็ ติดตามนะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็ส่งกำลังใจให้พี่เขาก็อยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายสำหรับตัวพี่เจชนาธิปเองเลยเท่าที่ผมดูนะครับแต่ก็ สุดท้ายก็สู้อยู่แล้วสู้ในวิถีของฟุตบอลเต็มที่ตลอดนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้คิดเห็นยังไงบ้างสวัสดีครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ